สวัสดีทุกคน วันนี้จะทำต้มยำไก่นะ เรามาหาผักกัน อย่างแรกเลยเราจะมาเก็บผักชี ผักชีจะให้ความหอมในต้มยำของเรา เก็บผักชีก่อน ผักชีใบเลื่อย สดๆ จะหอมมากเลย ถ้า ถ้าสามารถส่งกลิ่นไปจากจอได้ จะรู้ว่าจะได้กลิ่นผักชี ตรงนี้หอมมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกะเพรา บางทีต้มยำอ่ะ บางครั้งเราก็ใส่กะเพราด้วยได้ ทำให้เพิ่มความร้อน รู้สึกร้อนแล้วมันก็จะดับ ดับกลิ่นคาว แล้วก็ลดความมันได้ด้วย พามาดูสวนผักของแม่ด้วยนะ โอ้โห ปลูกหลายอย่างเลย ปลูกเองกินเอง มีทั้งหอม ถั่วลันเตาเอ่ย อ่ะ แล้วก็พริก กำลังออกดอก ให้ดูแค่นี้ก่อน มีเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเด็ดมะนาวกัน ไปหาต้นมะนาว ใช้สัก เอาไปแค่ลูกเดียวก็พอ เด็ดใหม่ๆมันจะหอมมาก มันแล้งนะ มะนาวมันก็เลยลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เอาไปสักสองลูก ได้มะนาวแล้ว ก็ไปหาตะไคร้กันต่อ โอ้ ผ่านต้นมะกรูดพอดีเลย เอามะกรูด เอามะกรูดด้วย เอาใบมันนะ ใบมัน พาไปเด็ดใบมะกรูด เอาแบบนี้ โอ้โห มดเพียบเลย ไม่มีสารเคมีก็จะมีมดเยอะอย่างนี้แหละ ไม่ต้องเอามาเลี้ยงพี่มาเอง มากันเต็ม ต่อไปตะไคร้ <laughs> ตะไคร้หน้าแล้ง มันก็จะแห้งอย่างนี้แหละ มาตัดตะไคร้กัน แห้งนิดนึงนะ แหวกเอา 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 พอแล้ว ได้สามหัว เอาแค่นี้แหละ ได้สามหัว ต่อไปขุดข่า ขาดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าขาดสิ่งนี้ ไม่ได้เป็นต้มยำแน่นอน มาขุดข่ากัน เราต้องใช้หัวที่อยู่ใต้ดินนะ หัวข่าจะจะอยู่ใต้ดิน ค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อปีกลาย ตอนนี้มันหน้าแล้งมันก็เลย ดินมันจะแข็ง เป็นสมุนไพรขับลมนะข่าเนี่ย กินแล้วช่วยขับลมได้ดี ใกล้แล้วใกล้แล้ว เราจะใช้หัวอ่อนๆ หัวอ่อนก็คือสีแดงแดงแดงนี่แหละ แอ โอ้โหกว่าจะได้ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะทุกคน ได้แล้วครับค่ะของเรา ปลูกไว้ใกล้ๆบ้าน โอ้ย ดินแข็งตึกเลย เอ้ย เจ ได้แล้ว ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนะ เสร็จสับ ได้มาแล้ว หัวอ่อนๆแบบนี้ แบบนี้ จะอร่อย ต้มยำนะเราใช้หัวอ่อน แต่ถ้าเราไปทำแกงเราจะใช้หัวแก่ มันจะมีกลิ่นหอม เหลืออีกอย่างเดียวก็คือพริก มาเก็บพริกกัน อันนี้พริกกะเหรี่ยง เผ็ดจี๊ดไม่ต้องใส่เยอะ อีกอย่างหนึ่งแฟนเราไม่กินเผ็ดเราก็จะเอาไปตำตำแยก พริกน่ะมันมีปัญหา ปลูกแล้วมันชอบจะเป็นโรค จะมันจะเป็นโรค ปลูกยากเหมือนกัน แล้วมันก็จะร่วง ร่วงลงไปที่ดิน เครื่องครบแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงกัน ได้ผักมาครบแล้วก็ไก่หั่นล้างให้เรียบร้อย เราจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อย เตรียมตั้งน้ำร้อนขึ้น เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนแล้วเราถึงจะใส่ เราถึงจะใส่เครื่องลงไป เราใส่เกลือลงมาก่อน ประมาณเท่านี้น้ำเดือดแล้วใส่ข่าหั่นเป็นแว่นๆ ใส่ข่าหั่นแว่น ลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป ครบทุกอย่างแล้ว ตามนี้นะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลย พอน้ำเดือดแรงแล้ว อ้อ ตะกี้ใส่มะขามไปก่อน ใส่ไปแล้วนะ เร่งไฟแรงๆ ให้มันเดือดมาอีก ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคาวเดือดอีกแล้วใส่เพิ่ม ใส่เพิ่มให้หมด มาดูกัน ใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปล่อยไฟไม่แรงมาก เดี๋ยวให้มันเดือดอีกนิดนึงแล้วเราจะเบาไฟ แล้วก็ตั้งไปจนไก่มันสุก แล้วค่อยมาปรุงอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วนะ หลังจากที่ไก่สุกแล้วก็ใส่ผักชีใบเลื่อย ใบกะเพราแล้วก็เติมพริกหน่อย สำหรับคนไม่เผ็ดเราแค่โรยหน้า สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดเราก็ตำพริก แล้วก็โรยไป แล้วก็ถ้าอยากจะให้เปรี้ยว แล้วก็เพิ่มมะนาว เพิ่มความหอมจากมะนาวไปอีกนิดนึง ก็จะหอมอร่อย กินกับข้าวนะมาแล้ว ถ้าเป็นข้าวสวยร้อนๆยิ่งอร่อยใหญ่เลย รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆเค็มๆ แล้วก็จะมีกลิ่นสมุนไพร ปลูกผักกินเอง ได้กินอาหารสดๆใหม่ๆ ให้พลังชีวิต ปลอดสารพิษด้วย อย่าลืมไปลองทำกินดูนะคะ ทำแล้วชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ ดูแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ